สวัสดีครับในช่อง 2 Yo Channel L L L
ชิงช้า
นี่ผมอุ้ย
ชิงช้า
นี่ผมได้มา ผมกับพ่อผมนะฮะได้สร้าง นี่เลยเจ้าชิงช้านะชิงช้าที่สร้างเองนะครับ กับมือเลย กับมือจริง ๆ นะฮะเดี๋ยว
ปล่อย
เป็น
พ่อหนู
ชิงช้าที่ เนื่องจากว่าไปเจอมานะแล้วลินอยากได้มากเลยก็ไม่ต้องซื้อนะฮะก็สร้างขึ้นมาเองเลยนะ นี่อยู่ใต้ต้นมะม่วงด้วย โอ้ โหลม นี่เล่นสนุกมาก เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อกี้เลยอ่ะนิดเดียวเอง ไหนขอถามความรู้สึกหน่อยค่ะ
หนูชอบมากหนู happy จนสมองหนูตื่นเต้นไปหมดแล้ว
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
100
โอ้โห100เลยเหรอ
ใช่
โอ้โหเยอะกว่า10อีก โอ้ ก็สร้างเองได้นะไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลย ใช้เชือกกับเก้าอี้แค่นั้นเองนะฮะ กับคุณพ่อ <laughs> ใช้แค่นี้นะ
เย้
เอ้ยเดี๋ยวร่วง
จับแน่นๆจับ
จัน จันจันจัน จันจันจัน จันแต่
ดำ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  ป๊าป๊าปรับให้มันแรงก่อน
อุ้ย
โอ้
เจ็บไหม เจ็บแน่นอนนะไปดูสิ
เจ็บ
มีแผลป่ะ
โอ้ ไม่มีแผล
ไม่ต้องเอาไว้เอาไว้
<laughs>
เอาพี่ไปนั่งสิ
ฮะไม่ไหว
เอาพี่ไปนั่งเลย
ไม่ไหว กิ่ง
ดู
ไม้จะหักเอา
ไม่หักไม่หักอ่ะ เราค่อยๆลงนะค่อยๆลง
ได้ละ อ่ะ
ไปนั่งได้
หนูถือเองหนูถือเองหนู
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไหวละ
มันยอดลงไป
ถือเอง
อ่ะ ไม่น่าจะไหว
มาเบาๆป้านั่งก่อนทดสอบก่อน
ไปทดสอบ คุณพ่อทดสอบแล้ว อุ้ยต้นไม้โยกเลย โอ้
อันนี้หลบสิ
เอ้ยระวังเท้าพี่เซฟ และการทดสอบครั้งนี้ประสบความสำเร็จ
ผ่าน อ่า
เย้
นี้
ผมจะลองนั่ง กล้องสั้นๆ เสียกว่าดรีมเวิลด์
อันนี้หลบไป
หนูถือเอง
มันก็จับดิ
รู้สึกถึงความเกรง
หันหน้ามา <laughs> อะไรวะ
หัวแรงกว่านี้เลย
เออ ไปไปได้ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันวัว What the
เย้ เยี่ยมเลย
และหนูก็จะลัง
เหงื่อออกเลย เหงื่อออกเลยฮะ
พร้อมนะ
โอ้
จับอยู่ไหนที่จับอยู่ไหน
คือ ฮะ
ที่จับอยู่ไหน
อยู่นู่น
มันอยู่นี่
คือความรู้สึกก็คือ รู้สึกเกร็ง ก็เจ็บแล้วครับว่าที่นั่งก็ไม่ค่อยใหญ่อะไร เจ็บ มันก็ยกขาไม่ขึ้นนะฮะแต่ว่าได้ฮะ สำหรับเด็กๆอย่างโยลินเล่นสนุกเลย นี่
จับแน่นนะ
นี่นะคะ
ถือ ก็สนุกมากนะครับวันนี้
ตรงไหน
ขอบคุณคุณพ่อนะครับที่ทำคลิปมานะฮะไปทำอันนี้มา พูดผิดนะ
จับแน่นอันนี้คืออะไร
ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จับแน่น
กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
Subscribe เว้ย
เฮ้ย
ถ้าอยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกข้างล่างนี้เลย กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ โอเค แต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวโยลีกับพี่โยเซฟและป๊าป๊าขอตัวไปเล่นชิงช้าก่อนนะคะ
บ๊ายบาย วางโทรศัพท์ไว้ตรงเนี้ย <laughs> โอ้ยเกี่ยวกิ่งไม้